หลายคนนะครับเบื่อความจอแจของเมืองหลวง เบื่อความวุ่นวายของเมืองกรุง เบื่อรถติด เบื่อเชื้อโรค เบื่อฝุ่น เบื่ออะไรต่างๆ นี่วันนี้ผมบอยสิทธิราชจะพามาดูท้องทุ่งมาเที่ยวท้องทุ่งกัน รู้สึกว่าไร่ละสองแสนกว่าบาทเองอ่ะไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้พามาเที่ยวกันมาดูบรรยากาศแบบท้องทุ่งเมืองไทยกัน ไปเลยกลับกล้องก่อนนะ โอ้นี่ผมมารีวิวช่วงเช้าเลยนะครับ แต่บอกก่อนนะแปลงที่ผมมารีวิวเนี่ยป้าสิริแกไม่ได้มาด้วยนะฮะแกอยู่ต่างประเทศนะครับอ่านี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไร่ละสองแสนกว่าบาทอ่าสองแสนสองโดยเฉลี่ยนะอ่าเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันให้ดูบรรยากาศก่อน อาจจะรกๆนิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยป้าสิริเจ้าของเนี่ยท่านไม่ได้อยู่เมืองไทย ไม่มีใครดูแลให้ท่านนะครับ มันก็เลยรกร้างนิดนึงนะครับ ปัจจุบันก็มีคนเช่าทำนากันอยู่นะครับเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันเดินไปคุยกันไปโอ้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนี่โอ้มีปลาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ กำลังปล่อยน้ำมาเลยนะครับ ที่ที่ผมอยู่เนี่ยนะมันอยู่หนองโดนหนองโดนสระบุรีตำบลดอนทองนะครับ ติดลพบุรีเลยอ่าติดโรบินสันห่างจากโรบินสันลพบุรีเนี่ยใกล้ๆกันก็ประมาณสักสิบกว่ากิโลนี่บรรยากาศแปลงนี้ แปลงเนี้ยมันเป็นโฉนดคุดแดงเจ็ดไร่หกสิบหกตารางวาเนี่ยแปลงเนี้ยแกขายอยู่ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดไร่หกสิบกว่าตารางวาเนี่ยคุณป้าแกท่านขายอยู่ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นอ่าหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นแต่คุณป้าแกอยู่ต่างประเทศแกไม่สามารถมารับได้ เดี๋ยวจะมีน้องชายชื่อคุณคม เดี๋ยวผมใช้เบอร์ไว้คุณคมนะครับ ใครสนใจยังไงโทรหาคุณคมได้เลย นี่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อน เฉลี่ยกดเครื่องคิดเลขออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาก็เฉลี่ยไร่หนึ่งก็ตกประมาณสองแสนสองอ่าหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหารเจ็ดไร่กว่าๆนิดนึงประมาณสองแสนสองเอาง่ายๆนะนี่นี่นี่บรรยากาศตรงนี้ ไฟฟ้าไม่มี ผมให้ข้อมูลตรงๆ ผมไม่มา ให้ข้อมูลยึกยักยึกยักไม่ไม่ให้ข้อมูลแบบมั่วๆ แล้วก็ราคาไม่ต้องกลัว โทรหาคุณคมน้องชายแกได้เลยราคาผมทุกแปลงผมบอยสิทธินาคราชไม่มีบวกไม่มี turn ไม่มีเม้มไม่มีซิกแซกทั้งนั้นตรงไปตรงมาเลยนะครับสบายใจได้โทรหาเจ้าของโดยตรง อันนี้มันอยู่หน้าที่เราน้ำสำหรับที่เขาปล่อยมาให้ทำการเกษตร ฝนปีนี้ไม่ไม่ค่อยตกต้องตามฤดูกาลนะค่อนข้างจะแล้งนิดนึงนะครับมาดูบรรยากาศที่ก่อนๆที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะ ไปสุดพุ่มไม้นู่นเลย สุดพุ่มไม้ ต้องขอบอกก่อนว่ารีวิวคลิปนี้เป็นรีวิวแบบดิบๆเลยเพราะคุณป้าแกไม่ได้มาลกยังไงลกอย่างนั้น เปิดเปื้อนยังไงเปิดเปื้อนอย่างนั้น ไม่มีการแต่งแต้มสีสันใดๆทั้งสิ้นนะครับใครสนใจก็ลองมาห่างจากกรุงเทพก็ประมาณร้อยกว่ากิโล จากนี้ไปดอนเมืองประมาณร้อยสี่สิบกิโลนะคร่าวๆนะ ที่เรานี่คลองนี่อยู่ในที่เราอ่าแต่ข้างหน้านี่ไม่ใช่นะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปคร่าวๆอยู่ที่บอกไปแล้วอยู่ที่หนองโดนสระบุรีนะครับใกล้ๆพระพุทธบาทอะใกล้ๆตัวจังหวัดลพบุรีแล้วกันนะครับถึงหนองโดนก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ในใกล้ตัวอำเภอหนองโดนมากกว่าตัวของจังหวัดลพบุรีอ่า ดินค่อนข้างจะเป็นดินดำเลย ดินดำน้ำชุ่ม แถวนี้น้ำท่วมไหมท่วมนะห้าสี่ท่วมอ่าเห็นไหมผมบอกไม่ท่วมก็ไม่มีใครรู้แต่ผมบอกว่าท่วมเพราะมันท่วมห้าสี่ท่วมหกสี่มีหลากๆมาบ้างนะครับต้องยอมรับว่าทุ่งนาเนี่ยบางทีเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีการน้ำท่วมน้ำหลากมาบ้างนะเป็นที่รองรับน้ำแต่ไม่ได้แบบอะไรมากมาย แต่ถามว่าท่วมไหมท่วมอ่า มาทำโคกหนองนาได้ อันนี้ทำโคกหนองนาได้สบายเลยนะครับ มันดินมันดีน้ำมันได้ไง แต่มาวางระบบการจัดการให้ดีแล้วกันนะครับ ไฟฟ้าไม่มี ไอแรงสูงนั้นใช้ไม่ได้ หน้าที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาอ่า แล้วก็มีการเผาไร่เผานาด้วย ทำไมผมต้องพูดอย่างนั้น ก็ผมเหลือบไปเห็นตรงเนี้ย เนี่ย ของใครไม่รู้ขออนุญาตเจ้าของอย่าว่ากันนะ แถวนี้มีการเผาบ้างนะครับ เผาตอซังนะครับ จะบอกไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่เหมาะมาปลูกบ้าน ใครมาอยู่ปลูกบ้านตรงนี้ก็ จินตนาการสูงหน่อยละกันนะครับ ค่อนข้างจะไม่เหมาะในการปลูกบ้าน เหมาะกับการมาทำโคกหนองนา เหมาะกับการมาทำปลูก พืชพันธุ์ พืชสวนทางการเกษตรอย่างนั้นดีกว่านะครับ ที่ตะวันออกอยู่ด้านหลัง อ่ะ เราไปดูกันขอบเขตว่าเป็นยังไงบ้าง ฝั่งนี้มันมีคันคันนาคันที่ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยในคลองอันนี้คือที่ของเรานะครับ ไปเดินดูกัน ลงจากถนน หลักๆมาประมาณสักสามร้อยเมตร อ่า เดี๋ยวพาขึ้นไปเดินดูนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ คือคุณป้าเขากะว่าตอนนั้นนะคุณป้าสิริเนี่ยเขากะว่าซื้อแล้วเขาจะมาอยู่นะครับจากต่างประเทศ อ่า มาอยู่เมืองไทยมาอะไรต่างๆ ทีนี้ก็ยังไม่ได้มา ยังไม่ได้มามันก็รกร้างไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะขายดีกว่านะครับ ไปซื้อที่ที่สามารถแกคล่องตัวดีกว่า แล้วก็ไม่มีใครมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมพาดเบอร์คุณคมให้นะครับ อ่า อยู่ใกล้ๆวัดหนองแร่ อ่า จับพิกัดเลยใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้ๆวัดหนองแร่ อำเภอหนองโดน นะครับ สระบุรี นี่มาถึงตรงนี้เจ็ดไร่กว่านะครับ ที่รางวัดเมื่อประมาณสัก สามปีที่แล้ว ยังไงก็ครบครับ ก็เพิ่งรางวัดแบ่งแยกมานะครับ แปลงเดิมๆเลยเขาเป็นสิบห้าไร่โดยเฉลี่ยนะ ถือว่าน้ำท่าดินแดนนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ถึงหลักตรงแดงนี่นะครับ ตรงนี้คือเขตสาธารณะนะครับ นี่ถึงหลักตรงแดงตรงนี้ อ่า เนี่ยนะนี่นะ อ่า แล้วก็ตรงดิ่งไปเลย มันจะมีคันนาอยู่สุดนู่นเลยนะครับ เสาไฟไม่เกี่ยวกับเรานะ อยู่ห่างไกลเหมือนกันแต่มองเห็น เนี่ยผืนเนี้ยเจ็ดไร่กว่า ขายอยู่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น อ่า จะคุยยังไงก็โทรไปคุยกับคุณคม หรือยังไงก็ต่อรองราคาแล้วกันถ้าจะต่อนะครับ นี่บรรยากาศโดยทั่วไป ปลูกต้นกล้วยมายกล่องได้ ขุดล่องยกคันที่นา ปลูกต้นมงต้นไม้ได้หมดเลยนะครับ คนบอก เอ้ยคุณบอยทำไมที่ไม่สวยที่ไม่มันรกร้างก็บอกไปแล้วว่าไม่มีใครมาดูแลให้นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะ ซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยนะครับ ไปเดินไปดูเรื่อยๆ เดี๋ยวพาไปเดินดูออกข้างหน้า ตรงเนี้ยนาเนี่ย แถวเนี้ยบางทีเนี่ยนาเขาเป็นนาปัง ปีหนึ่งทำได้ สองถึงสาม รอบ แต่ปีนี้ ไม่เหมาะ เพราะว่าฝนมันแล้งนะครับ น้ำในเขื่อนมีน้อย ระบบชลประทานชลประทานเนี่ยไม่สามารถรองรับน้ำได้นะครับ ปีนี้สองรอบนี้ก็หรูแล้วนะครับ บางปีสามรอบแถวนี้นะ อ่ะไปไปเดินดูกัน กำลังทำถนนเลยข้างหน้า ไปไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง สังเกตดินนะ ผมพาเดินดูไปท่านดูดินดีๆ มันเป็นดินดำ ดินเหนียวนะ ดินเหนียวดินดำนะครับ อ่าถ้าจะปลูกต้นไม้ก็คืออย่างที่บอกต้องยกคันยกคันให้มันสูงๆหน่อยนะครับกันว่าฝนตกเนี่ยน้ำมันจะหลากมาได้อ่า เราเราต้องไม่โลกสวยข้อดีมีข้อเสียมีครับข้อดีก็อย่างที่บอกราคามันจับต้องได้ สองแสนสอง ประมาณโดยเฉลี่ยต่อไร่ นะครับแล้วก็ระบบน้ำมันดีนะครับดินมันดีนั่นคือข้อดีของเขานะครับข้อเสียคือไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มีนะครับแล้วเราดูถึงฤดูน้ำหลากน้ำมาบ้างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ข้อเสียคือถนนทางเข้ามาเนี่ยเดินทางมานี่มันอาจจะมีบกพร่องบ้างชำรุดบ้างนะครับกำลังซ่อมแซมนะครับก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ จะไปบอกว่าสวยหรูทุกอย่างนะครับแล้วพอถึงเวลาท่านมาชมแล้วมันไม่ใช่อย่างใจหรือตาที่ท่านมองนั่นมันก็เสียความรู้สึกเสียเวลาท่านด้วยนะครับแล้วเผาไร่เผานาผมก็พยายามจะบอกว่ามันมีนะมันมีนะครับ ไม่ไม่โลกสวยเห็นก็คือเห็นนะครับแต่ถ้าใครไม่มาปลูกบ้านมันก็คงไม่มีอะไรนะครับ ไปไปเดินดูกันนะครับ เนี่ยเขามีระบบตรงนี้อันนี้คือน้ำ มาจากชลประทานเดี๋ยวเดินไปจะเห็นเขาปล่อยน้ำถ้าท่านขุดวางท่อดีๆเนี่ยโอ้สบายเลยนะครับฤดูน้ำน้ำมีฤดูแล้งก็ยังพอมีบ้างนะครับขุดบ่อเก็บน้ำได้สบายแล้วแถวนี้คนกรุงเทพส่วนใหญ่นะครับมา ทำโคกหนองนามาปลูกบ้านสวนกันเยอะเพราะแถวนี้ผมขายไป ห้าสิบหกสิบ แปลงได้แล้วนะครับแถวนี้ในใน ดินแดนของ หนองโดนนะครับแถบนี้นะครับค่อนข้างจะรู้จักพื้นที่นี้ดีนะครับจะมีอยู่ปีสองปีเท่านั้นแหละที่ไม่ได้เข้ามาแถวนี้นะครับจะไปส่วนใหญ่ไปโซนอื่นซะมากกว่านะครับ ไปเดินดูกัน กล้วยปลูกได้ขนุนปลูกได้มะม่วงปลูกได้อ่า หน้ากว้างผมบอกแล้วหันหน้าไปทางข้างหลังคือทิศตะวันตกนะครับ หน้ากว้างด้วยสายตาก่อนนะ ประมาณสัก เจ็ดสิบเมตรประมาณนะเจ็ดสิบเมตร อ่ะเราไปดูด้านนอกกันนะครับ อันนี้คือด้านหน้าทางเข้านะครับ ทางเข้าเป็นสาธารณะนะไม่ใช่ที่ตาบอดนะครับที่ตาบอดผมจะไม่ได้รับรีวิวให้เพราะว่ามันเป็นปัญหากับผู้ซื้อในอนาคตนะครับ อันนี้คือคลองน้ำนะมีรังนงรังนกเพียบเลยมันมีผักบุ้งขึ้นมาเลยมองไม่ชัดนั่นนะครับ เนี่ยน้ำก็ไปผ่านหน้าที่เราไปเรื่อยๆ อ่ะไป ถนนตรงนี้คือสาธารณะอันนี้คือเขตสาธารณะทั้งหมดด้านหน้านะครับ นี่เข้าไปก็เป็นหมู่บ้านคนอีกถ้าถ้ามองไกลๆนะมันมีหมู่บ้านเต็มไปหมดเลยนะอันนู้นคือเขตจังหวัดลพบุรีแล้วนะหมู่บ้านเยอะมากเลยนู่นๆเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าซูมดูดูดีๆนะครับ อ่ะจากที่ผมยืนอยู่ในหน้าที่นะไปถึงรถสีดำนั่นน่ะคือขึ้นถนนเมนถนนเมนก็ถนนก็ยังไม่ดีอยู่ไปดูว่าไม่ดียังไงกันนะครับ คืออย่าโกรธกันอย่าว่ากันเลยนะที่ผมให้ข้อมูลตรงๆนะครับท่านจะได้ประกอบการตัดสินใจได้อ่า อันนี้ก็จะที่บอกนะ รู้สึกปีนี้บางทีก็ทำนาช้านะครับฝนมาช้า อันนี้คือถนนสาธารณะอย่างที่บอกนะครับซ้ายมือท่านเนี่ยซ้ายมือท่านคลองน้ำทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ทำนากันแถวนี้ หมู่บ้านคนมีนะแต่ไฟฟ้ามันไม่ได้ลากผ่านหน้าที่เราอะนะครับ ไม่ได้ผ่านนะครับ ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน อ่า สังเกตดินนะมันจะเป็นดินดำนะครับ ดินโอเคในระดับหนึ่งเลย จากนี้ไปขึ้นถนนเมนๆตรงนั้นก็ประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ ไปวัดหนองแร่ประมาณสอง สองกิโลประมาณสองกิโลแล้วกันวัดหนองแร่จับพิกัดเอาแล้วกันนะครับ ซ้ายมือไปสระบุรี เนี่ยเนี่ยทางนี้ไปสระบุรีทางขวามือทางเนี้ยไปลพบุรีนะครับ เสียงรถทำนากันเต็มเลยนะครับ นี่ก็เตรียมทำนากันปั้นคันกันเตรียมทำนากัน อ่า เนี่ย รังนกเต็มต้นเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับเป็นทางเลือกถือว่าที่นี้ก็โอเคนะ ผมชอบตรงราคามันจับต้องได้นะครับ โอ้รังนกเต็มต้นเลย แล้วก็มีเกือบทุกต้นซะด้วยยอดมะพร้าวยังมีเลยนะครับ เดินกันไปเรื่อยๆ คือป้าแกชอบบรรยากาศตรงนี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่สะดวกที่จะมาอยู่ง่ายๆอยู่ต่างประเทศอยู่ โอ้เสียงดังเลยเครื่องสูบน้ำครับ เขาวิทย์น้ำเข้านาสูบน้ำเข้านากัน ถนนข้างหน้าไม่ค่อยดีกำลังทำแต่มาได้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 สบายสบายนะครับไม่ได้แย่อะไรเลวร้ายมากมายนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูระบบน้ำ อ่าดินดำเมี่ยมเลยเห็นไหม อันนี้กำลังสูบน้ำเข้ามาเลยผันน้ำเข้านากัน เขาก็เตรียมทำนากันนี่ น้ำเต็มเปี่ยมครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันสักหน่อยหนึ่ง อ่าเห็นน้ำไหม ประตูน้ำอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เนี่ย น้ำกำลังไหลเลยเข้าไปไม่ไกลนะครับอย่างที่บอกประมาณสามร้อยเมตร ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกนะครับ บ้านคนมีอยู่ห่างๆแต่ไม่แนะนำมาปลูกบ้านนะผมก็พูดตรงๆว่าไม่แนะนำนะครับแนะนำมาซื้อทิ้งนะครับซื้อไว้ทำการเกษตรอะไรดีกว่ารออนาคตนะครับปลูกต้นไม้สานฝันเช้ามาเย็นกลับอะไรงั้นเหมาะกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวดูถนนตรงนี้ คนเต็มเลยเขาทำนากัน ตรงเนี้ย ฝั่งนู้นมันก็เป็นถนนเขากำลังทำนะเป็นถนนลาดยางนะครับอ่ะอันนี้ก็ไปได้นะครับฝั่งนู้นเขากำลังลาดยางอยู่เนี่ยถ้าท่านดูนะเห็นไหมทั้งนี้คือคลองน้ำทั้งหมดเลยนะ คลองน้ำหมดเลยยาวไปเลยนะครับ อ่าเห็นไหมฝั่งนู้นก็ทำนากันนะครับ คลองน้ำมันค่อนข้างจะกว้างอ่ะเพียงแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเอ่อพวกวัชพืชอ่ะนะครับพวกผักบุ้งพวก ต้นมงต้นไม้ในน้ำมันค่อนข้างจะเยอะ อ่าแหนต้นจอกต้นอะไรอย่างเงี้ยนะผักตบชวาค่อนข้างจะเยอะหน่อย อ่ะโอเคใครสนใจยังไงก็โทรมาเบอร์ที่ผมพาดหัวให้แล้วกันนะครับของป้าสิริแกติดต่อคุณคมน้องชายได้เลยเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ในนี้น้องชายของอ๋อป้าสิรินี่แหละขอบคุณครับโชคดีมีความสุขนะครับใครชมคลิปนี้แล้วชอบฝากพิมพ์เลขเก้าเก้าเก้าให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยละกันไปแล้วสวัสดีครับ